ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็อยู่กับช่อง Sons Smith อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้เนี่ย เดี๋ยวจะมาอัปเดตกันนะครับผมว่า ไรน้ำเขียวของผมเป็นยังไงบ้างนะครับผม เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็จะถ่ายให้ดูคร่าวๆนะครับ เพราะว่าข้างบนก็ยังไม่ค่อยมีอะไรนะครับผม ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูปลาข้างล่างกันนะครับผม โอเค ก็น้ำเขียวของผมนะครับผม ก็เขียวดีนะครับผม เขียวดีนะครับ แต่ก็ ดูทรงแล้ว ผมน่าจะทำตัว ลูกไหลตกลงไปหรือเปล่า <laughs> ทำไมมันมีลูกไหลด้วย นะครับ เนี่ย โอ้ไลไลไลนะครับผม เอ๊ะ คือผมทำตกลงไปได้ยังไงวะ โอเค เดี๋ยวผมก็ค่อยมาจัดการแล้วกัน น้ำเขียว ดีนะครับผม อ่ะ ก็คืออันเนี้ยผมตักตักไปใช้แล้วนะครับผมตักไปใช้บ้างแล้วนะครับผมก็คือตักอันเนี้ย มาประมาณเก้าลิตรสิบลิตรนะครับผมแล้วก็เอามาใส่ในบ่อแยกนะครับผม นี่ ดูอันนี้สีน้ำเริ่มแดงแล้วนะครับผมนี่ ไหล นะครับผม นะครับ วันของวันจันทร์ก็ตักไปใช้แล้วนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นของวันอังคาร วันอังคารพุธพฤหัสนะครับผมก็เวียนเวียนไปนะครับผมพอเอานี้ตักผมตักเนี่ยก็คือ อ่าล้างบ่อเลยนะครับผมล้างแล้วก็เอาอันนั้นมาเติมนะครับผมแล้วก็ เอาน้ำอันเนี้ยนะครับทำสารอาหารเอาไว้แล้วนี่ นี่น้ำสารอาหารนะครับผมน้ำสารอาหารก็ มีพวกลำแล้วก็อาหารไก่นะครับผม ลำแล้วก็อาหารไก่นะครับผม หมักไว้หนึ่งวันนะครับผมแล้วก็ค่อยเอามากรองเอาเอาแต่น้ำมันนะครับผมเพราะว่าผมเนี่ยไม่ขี้เกียจแบบตักพวกเศษพวกอะไรแกนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นบ่อตั้งต้นนะครับผม เป็นบ่อตั้งต้นนะครับผมก็คือ ก็คือแบบถ้าสมมติอ่าอันนั้นผมเอาไปใช้ใช่ไหมครับผมผมก็จะแบ่งไรจากตรงเนี้ย ไปใส่ในนู้นนะครับผมให้เขาขยายนะครับผมนะครับน้ำอันนี้ สองอันนี้หนึ่งร้อยลิตรนะครับผมก็เอาไปเติมอันนี้นะครับผมแล้วก็ปรุงน้ำใส่สารอาหารใส่ปุ๋ยใส่อะไรก็เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็รออีกประมาณ สามถึงสี่ วันนะครับผมเขาจะกลับมาเขียวสมบูรณ์นะครับผม อ่ะ นี่นะครับผม ก็จะวนๆอย่างนี้นะครับผม วนๆวนอยู่อย่างนี้นะครับผม ก็คือตักอันนี้มาใช้ มาใส่นี้ปุ๊บนะครับผม ใส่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 นะครับผม นะครับ ใส่ใส่ใส่ประมาณสามวันสี่วันเนี่ยใส่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แล้วเราก็เอาน้ำนี้ทำปรุงน้ำไปเติมนะครับ มันก็จะหมุนวนหมุนเวียนอยู่อย่างนี้นะครับผม นะครับ แต่ประเด็นก็คือผมเนี่ยต้องต้องผลิตเอ่อไรขึ้นมาให้เยอะๆกว่านี้นะครับผม เพื่อที่ว่าผม ตักไรแล้วก็มาแบ่งใส่เนี่ย มันจะได้ขยายเร็วๆนะครับผม ถ้าเอาไปใส่จิ๊ดเดียวเนี่ยมันก็จะมันก็ขยายนะครับผม แต่ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับผม กว่าเขาจะขยายนะครับผม นะครับ อันนี้บ่อสิบ เจ็ดลิตรนะครับผม บ่อสิบเจ็ดลิตรนะครับผม ก็เพียงพอ ต่อปลาหนึ่งมื้อ นะครับผม หนึ่งมื้อ หนึ่งมื้อ นะครับผม แต่ผมว่ามันน่าจะได้เยอะกว่านี้แหละนะครับผม ถ้าผมผลิตไรอันนี้เยอะๆเนี่ย อย่างสมมติแบบอันนี้มีมีประมาณเท่านี้ใช่ไหมครับผม แล้วผมก็ตักกับพวกนี้ปุ๊บมาใส่ในน้ำเขียวๆเนี้ย มันก็จะแตกตัวอีกนะครับผม เนี่ยผมว่านะนะครับผม ถ้าผมแบบไม่ตักไม่รีบตักไปใช้อะไรเงี้ย นะครับผม โอเค เดี๋ยวก็ ตัดภาพไปดู อัปเดตฟาร์มปลาข้างล่างนะครับผม เดี๋ยวผมขอจัดการเจ้าไรที่อยู่ในนี้ก่อนนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาต่อนะครับผม ก็วันนี้นะครับผมปิดไฟนะครับผม แล้วก็ใช้แสงสว่างจากหลอดอันนี้นะครับผม นะครับ เพื่อลดการสะท้อนนะครับผม จะได้เห็น ดีเทลปลากันชัดๆหน่อยนะครับผม นี่ก็จะเป็นเจ้า Albino Full Red นะครับผม ตัวผู้นะครับผม นี่แล้วก็เพิ่งให้อาหารไปนะครับผม เป็นอาหารแผ่นนะครับ มันก็จะลอยอยู่ด้านบนนะครับผม นี่ แล้วก็จะมีพวกตัวลูกลายอยู่นะครับผม อายุก็หนึ่งเดือนนะครับผม เกิดวันที่สามสิบเดือนเจ็ด นะครับ อ่า นะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็น Albino Yellow Less นะครับผม ตัวผู้นะครับผม เกิดวันที่ยี่สิบ เดือนเจ็ดนะครับผม บางตัวก็เริ่มออกลายแล้วนะครับผม อันนี้เป็น Full Red ตัวเมียนะครับผม ก็ได้ทำการแยกไว้แล้วนะครับ อายุหนึ่งเดือน ดูเพศแล้วออกแล้วก็แยกเลยนะครับ เพื่อป้องกันการผสม กันเองนะครับ โดยที่เราไม่ได้คัดเขานะครับ อันนี้ก็จะเป็น Yellow Less เหมือนกันนะครับ แต่เกิดวันที่แปด ตัวยังเล็กอยู่ อันนี้ก็เช่นกัน นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ตัวเมียนะครับผม ตัวเมีย เยอะมาก อันนี้ก็จะเป็นตัวผู้ Albino Yellow Less นะครับผม เขาอยู่ด้านหลังนะครับ มองไม่เห็น โอเค พ่อแม่พันธุ์ก็ยังอยู่ ครับ ผมจับแยกไว้นะครับผม เพราะว่า ตัวเมียบางทีเดี๋ยวเขาคลอดนะครับ เดี๋ยวแล้วตัวผู้จะไปกินนะครับ โอเค ก็จะมาอัปเดตกันนะครับ นี่ก็จะเป็น Albino Aquamarine Purple Tail นะครับผม ตู้ผมนี่ไม่ได้ขัดเลยนะครับผม มันก็เลยอาจจะดูลายๆนิดนึงนะครับผม อันนี้ก็เช่นกัน นะครับ Purple Tail อันนี้ Pink Tail นะครับ แต่หางนี่แก่แล้วเย็นหมดแล้วนะครับผม เป็นพ่อแม่พันธุ์ อันนี้ก็เป็น ที่ผมคัดมานะครับผมให้เขา ทำต่อนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น Albino Aquamarine Purple Tail นะครับผม แต่ ไซส์ตัวเขาเนี่ยจะค่อนข้างที่จะหนานะครับผม หนามากเลยนะครับผม ก็เลยจับแยกมานะครับ ให้เขาผสมกันนะครับ เพื่อปรับ body ตัวนะครับผมดู หนานะครับเนี่ย ช่วงหัวช่วงกลางลำตัวเนี่ยหนานะครับ อ่า นะครับผม อายุเขาก็ประมาณหนึ่งเดือนครึ่งนะครับผม หนึ่งเดือนครึ่งถึงสองเดือนเนี่ยแหละ นะครับ ก็จะประมาณนี้ นะครับผม ข้างล่างก็จะเป็น Lazuli Blue Tail นะครับ ยังพอมีอยู่นะครับ นี่ตัวนี้สวยมากเลย นะครับผม Lazuli Blue Tail อ่า เจ้า Purple อยู่นู่น อันนี้ก็ Lazuli เหมือนกัน Lazuli Blue Tail นะครับ เศษอาหารนี่ถ้ามันเยอะหรือมันเหลือเนี่ยไม่ต้องกลัวนะผมมีเจ้าตัวนี้อยู่ เจ้าหอยเชอรี่นะครับผม นะครับ จัดการเรียบ อันนี้ก็ Lazuli Blue Tail เนี่ยนะครับ เนี่ยบางตัวที่แบบมันมีลายที่หางเนี่ยคือใช้ไม่ได้นะครับผม ผมก็ต้องเอาออกนะครับผม ถ้าขืนไปผสมเนี่ยมันก็จะ เลือดลาซูรี่ที่ไอ้นั่นก็จะหายหมดนะครับ นี่เห็นไหมบางบางตัวเนี่ยเอวเอวข้างเนี่ยติดดำด้วยนะครับผม เนี่ย อย่างกับเฮฟวี่บูเลยนะครับผม นะครับก็ต้องเอาออกนะครับ เอาไปทำต่อไม่ได้ อันไหนอีกนี่ Metal Purple Tail Metal Purple Tail นะครับผม นะครับ งานเฉดสีเนี่ยก็จะ ไม่ดำนะครับผม แล้วก็ไม่น้ำเงินนะครับผม จะออกม่วงนะครับผม เนี่ย มันจะออกม่วงเข้มๆหน่อยนะครับผม ถ้าน้ำเงินเนี่ยจะเป็นเจ้าอย่างนี้นะครับ เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยน้ำเงิน นะครับ เห็นไหมอ่าเนี่ย Metal Blue Tail เนี่ย อันนี้น้ำเงินเลย นะครับผม แต่อันเนี้ยผมว่าม่วงนะครับผม ผมว่าม่วงไม่ดำ ไม่ดำ แล้วก็ มันเกือบดำมาแหละ เออ มันเกือบดำนะครับผม แต่ถ้าเอาไฟส่องเนี่ยมันก็จะมีความแบบ ม่วงๆอยู่นะครับผม อ่ะ ครับ อุ๊ย อันนี้ก็จะเป็น double sword นะครับ แต่ตัวยังเล็กหางยังไม่ออกนะครับผม โอเค ก็จะประมาณ นี้นะครับผม ก็จะประมาณนี้ นะครับ ส่วนเรื่องอาหารเนี่ยก็ ผมจะใช้เป็น อ่า ไม่ ไม่ฮิคาริก็เตต้านะครับผม เป็นอาหารแบบชนิดแผ่นนะครับผม อ่า เนี่ยเป็นแผ่นนะครับผม นะครับ ราคานี่ก็ เอ่อ ก็ร้อยกว่าบาทนะครับ เกือบสองร้อยนะครับผม แล้วก็จะมีอันนี้เป็น เป็นอาหารกบไฮเกรดนะครับผม นะครับ ก็มีไว้ให้เขานะครับ เผื่อๆบ้างสลับบ้างนะครับ เขาจะได้ไม่เบื่อนะครับผม นะครับ แต่ให้ดีก็คงเป็นแบบเป็นโปรตีนจะดีกว่านะครับผม แล้ว เจ้าปลาช็อกเกอร์นะครับผม อ่า โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ผมมา อัปเดตให้ดูให้ชมกันนะครับ ก็เดี๋ยวมีอะไรเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตนะครับผม ก็ขอบคุณเพื่อนมากเลยนะครับผม ก็มีเพื่อนๆเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์นะครับผม เพราะว่ากลัว กลัวไอ้ตรงนี้มัน มันหักลงมานะครับผม เออ ผมก็เสียวเหมือนกันนะครับผม แต่ผม ผมเอ่อพ่อผมเขาทำให้นะครับผมคนที่บ้านเขาทำให้นะครับผมก็เลยแบบ ก็ตอนแรกก็เถียงกับแกอยู่แหละว่าเออแบบเราเออระวังนะอะไรเงี้ยเออแต่ตรงเนี้ยมันเป็นสองชิ้นนะครับผมมันเป็นสองชิ้น มันมันเป็นสองชิ้นใช่ไหมล่ะเออมันก็ขบกันมันก็ตรงนี้มันก็ขบกันใช่ไหมครับ พอเวลาเราวางมันก็ขบกันปุ๊บแล้วตรงนี้ยึดหนึ่งสองข้างใต้สองตัวนะครับสามสี่ตรงนู้นด้วยนะครับเป็นสกรูก็เป็นแปดอันนะครับผม เป็นแบบข้างละแปดแปดแปดใช่ไหมครับผมอ่าแล้วก็ ตรงนี้มันก็จะเป็น เป็นไม้นะครับผมเนี่ย อันเนี้ยมันก็จะเป็นไม้นะครับผมมันก็จะรับแรงมาถึงถึงคานตรงนี้ได้นะครับผมถึงคานถึงตรงนี้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเป็นแผ่นเหมือนแบบคล้ายๆแผ่นปูนเลยนะครับผมเนี่ย นะครับผมเขาก็จะรับช่วยกันรับแรงมามาตรงนี้ได้อยู่นะครับผมเนี่ยเพราะว่ามันมาถึงโคนตรงนี้เลยนะครับ นะครับผม ครับอันนี้ก็เช่นกันนะครับผมแต่ตามหลักแล้วมันก็ มันก็ไม่ควรจะเป็นสองชิ้นมาอย่างนี้นะครับผมแต่ผมก็เถียงอะไรไม่ได้ครับผมไม่ใช่คนทำนะครับผม <laughs> เอ่ออันนี้ก็ช่วยรับอีกนิดนึงนะครับผมแต่ก็ แอบเสียวๆอยู่เหมือนกันนะครับแต่ก็ผ่านระยะเวลาเนี่ยผ่านมา ประมาณปีนึงแล้วนะครับผมก็ยังอยู่ดีก็โอเคอยู่นะครับผมก็เว้นช่องกลางไว้แล้วก็อันนี้ก็เทไปฝั่งนี้อันนี้ก็เทไปฝั่งนี้นะครับผมก็พยายาม ทำ balance ให้มันดีที่สุดนะครับผมก็ ถ้าเราไม่ไปเขย่ากึ่งกึ่งมันหรือว่าไปกดทับอะไรมันมันก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับผมหวังว่านะนะครับผมแต่ถ้าเกิด จะให้ดีก็อย่าทำอย่างนี้นะครับผมนะครับ โอเค ยังไงก็ ขอบคุณมากนะครับผมก็ฝากช่อง Sons Smith ไว้ด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ต่อไปเนี่ยมีอะไรมาอัปเดตนะครับผมผมก็จะมาทำคลิปให้ได้ดูกันนะครับผมโอเควันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ